เดี๋ยวอ่านให้ทุกคนเลยแล้วแจ้ง
สองสามเอา
กี่เดือนแล้ว สวัสดีครับ
หน้าเหมือนมากเลยอ่ะบรรยากาศ ทั้งนี้
สวัสดีครับ เอาบิ๊กบิ๊กกระเป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าไปนั่งข้างใน เสียเสีย เข้ามานั่งเลย
สวัสดีครับ
คงร้องเพลงนี้เป็นอ่ะลองดูนะครับ หนึ่งสองสาม When I was just a little boy I asked my mother what will I be Will I be handsome? Will I be rich? This was
What will be, will be. Que sera, sera. Whatever will be, will be.
ครับใครไปธรรมศาสตร์ที่นี่นะรุ่นที่รุ่นหนึ่งหกนะครับเสร็จแล้วธรรมศาสตร์นะครับ
คือตั้งแต่คุณสมเกียรติได้ชวนมาเนี่ยก็เลยลองวาดชาร์ตดูนะเขาก็เล่าบอกว่าญาติเขาเนี่ยนะเราก็วาด Family Tree มานะวาดไปวาดมาเนี่ยนะโอ้มันเยอะจริงๆเลยนะคือคือแตกหนอออกนะแล้วแตกมันก็แตกหนอกันไปเยอะแยะเลยนะอยู่อเมริกาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำมาบ้านมาเยอะมาก อันนี้ต้องขอบคุณพระเจ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้เราไม่ต้องการต้นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้แคระแกรนนะฮะไม่ต้องการบอนไซเราต้องเชื่อในพระเจ้านะฮะโอเค การเยี่ยมสุสานเนี่ยในในนี้ก็ได้เป็นความเชื่อที่เรามีความหวังใจในอนาคตนะครับท่านอื่นที่ไม่ใช่ตระกูลตงนะฮะถ้าต้องการฟังก็เชิญได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นโอกาสที่เราได้ฟังบรรพบุรุษด้วยการยืนตรงนะฮะยืนตรงสักครู่หนึ่งยอมรับว่าบางคนมีชีวิตยืนยาวนะที่ที่สักไมฟิจิเพิ่งฉลองมีอาอาม่าของเราเนี่ยอายุร้อยปีบางคนก็อยู่ร้อยปียังแข็งแรงอยู่บางคนก็ว่าจะเส้นเส้นทางที่จะสั้นยาวเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญคือว่าเมื่อตายจากโลกนี้แล้วไปไหนคริสเตียนเชื่อว่าเมื่อตายจากโลกนี้เมื่อเชื่อในพระองค์ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า ดีไม่ได้ทำเลยนะแกง อีกข้าสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าเจ้าสำหรับความดีงามของบรรพบุรุษนะครับ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ความเชื่อคริสเตียนคือเชื่อว่าเมื่อเชื่อในพระเจ้าแล้วไพศาลนั้นก็มีความเชื่อในพระเจ้า และท่านก็ได้วางแบบอย่างให้กับลูกๆหลานๆดังนั้นขอให้ความเชื่อในพระเจ้านั้นก็จะมีต่อไปในลูกๆหลานๆด้วยขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรอยู่เหนือครอบครัวของท่านทั้งการงานทั้งสุขภาพแล้วก็การเรียนของลูกๆหลาน
อ๋อเป็นกลุ่มย่อยแล้วกัน เพราะว่าบางคนไม่รู้จัก
กลางๆเนี่ย อ่า
วิดีโอ
ก็เอามา โอ้ชอบนั่งเลย เสียสูงเลย ไม่สบาย ได้เราอะไรกันเสียสามเกียงเกียงเลย อ่า อ่าอีกเกียงเกียง ใจเกียงเกียง สามเกียงเกียง
พ่อของอาโดโก
ไปถอนมา
เป็น
เป็นพ่อของพี่ของพ่อของแม่
เออเรามาแท้ๆแม่เขาก็ตายไปแล้ว
เออ
อันนี้แม่แท้ๆของเรามา
เอาอย่างนี้อยากเห็นไหมล่ะ
อันนี้เหรอ เชิญออกมาดิ
ก็นี่ไง
หน้าเรารู้แล้ว แล้วไปไปตัดผมป่ะ
ตัดแล้วแต่ว่าเฮียหาตัดนิดเดียวเพราะว่าถ้าตัดเยอะน่ากลัว
ถ่ายหนังเหรอ
แล้วจะเริ่มยัง
เริ่มเริ่มเริ่ม
อ่าเริ่มเลย
เอาเอาเอามาเอา
แ
แค่เกียงเกียง
เหลือแค่ตัวเลข
ใจเกียงเกียง สามเกียงเกียงอ่ะร้อยเซอ่ะเจ็ดเกียงเกียง ใจเกียงเกียง สามเกียงเกียงอ่ะ
วีโอมันไม่มืด เอาไม่เจ็บพูดเป็น
เป็นเจ้าภาพ
อ้าวอีเกียวเกียว
อ้าวพูดอย่างนี้เลยเหรอ นี่ไม่ได้พูดแล้วนะนี่ก็ เออลิงกงอะไร
อะไรเหวินอะไรไม่รู้แล้วก็ไม่รู้
อันนี้น้องชาย
อ่านว่าอะไรวะจิ้มเหรอ จิ้มจิ้มจิ้ม
มันยาก
กินวุ้น
ใส่เริ่ม มาเลย นี่ไงสั่งข้าวผัดใช่ไหมขอข้าวผัดจานนึง อ่านมาแล้ว มาอังกฤษเลยนะ
มันล่วงหลับนะ
ครบเพลิงซีเกม
ศาสนาคริสต์ที่เขาไม่มี
วิดีโอ
น้องๆมีหลานด้วย
เออ
นี่ตัวนี้หลานอยู่แล้ว
ดูเอาแล้วกัน ดูเอา
อีเจ็กนำ
อ่ะอีกสามนำเลยค่ะ
ไพโรจน์รุ่งทนกิจ อากิมเซงว่งเชาะนางไหล เสียซุ้งเหลอ ไหลไก่เลือเกียร์สามเกียเกียงร้อย อีกเกียเกียง ใจเกียเกียง ตามเกียเกียง
แยกขบวนละ
เจ้าของถังแก๊สอืม
เจ้าของถังแก๊ส
ครับ
ออเดอร์กี่ร้อยล้านแล้ว ตรงกับผมผมว่าเนี่ยขอนี่ยากมาก เอส เอ็ม อี เฮ้ยเซริก็จดลิขสิทธิ์เลยทุกอย่างเรียบร้อย ไปประเทศไหนต้องจดประเทศนั้นแล้วรู้ใช่ป่ะ
ระดับยาก ไม่ว่าแล้วที่แบบบางอย่างก็ไม่ได้จดเพราะว่าจดเราต้องแก้ผ้า
ว่าเรามีอะไรบ้าง
ใช่ว่าสูตร
ยังก็เก่งแน่
บางอย่างไม่ต้องจด
ไปตะวันหินต่อ
ไปเถอะไปสะพานหินเดี๋ยวจะตามไป
พี่สารขับไปแล้วเลี้ยวซ้าย ถนนใครจะกิน
ไม่ไหวแล้ว
ถนนมาเอาไป
มาเซลเซลไงพี่บอก ซื้อรถได้หกพัน
โหลได้ครึ่งโหล
รถยี่ห้ออะไร
ไม่ไป standard
ยี่ห้ออะไรแม่นรถยี่ห้ออะไร
นี่โตโยต้า สี่ล้านห้าตัวนี้ตัวท็อปไม่มีอะไรแพงกว่าตัวนี้เพราะว่าเป็นเบาะ ที่ส่วนที่ลงสปอร์ตไฟมันจะเป็นสปอร์ตอันนี้มันรุ่นรอยัลมันจะเป็นแบบเบาะหนังยาวที่เป็นเบาะผ้า ราคาก็บังเกอร์ส่วนที่อ่ะเวลามันยิงไปเงี้ยกว่าจะผ่านเครื่องกว่าจะผ่านแรงกระแทกแล้วเวลามันหลบ
ไอ้บิวจะ
บ้านคนอื่นนะบ้านคนอื่นที่ไม่ใช่บ้านมันไม่ใช่บ้านมัน
เอาส่งแขกเปิ้ลสีอะไรมาเนี่ย
อืม
นี่ของผมอยู่นี่ ป้าไปไหนเนี่ยแล้วถามป้ากันได้ไหม
วันนี้มาสามสี่คันด้วย
แม่
ได้ขึ้นทุกคัน
รถรถส่งแจ้
ไอ้แทนแทนรถสองแจ้
ครับ
ลากไฟมาด้วยรถสอง